เอาไหนอ่ะ เอาไหนอ่ะ พี่ไหนไม่ได้
พี่ส่งให้น้อง
เข้าไม่ได้
แดงไม่ยาก
งานมาเหรอ งานมาเหรอ
เลิกงานก็มาห้าโมง
เจ๊
เลิกงานห้าโมงเลิกห้าโมง
เพราะเราเพราะเราจะฆ่ากันตาย วิ่งตามเหนื่อยมากอ่ะ
ไม่ทันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวดิเอ้ยเสือไม่มาเหรอ
ไม่มา
วันนี้เสือมาไม่ทัน ถ่ายไปถ่ายคลิปต่อแล้วกัน
เอาบายบายนี่ไง
บอกลูกสิเขาถ่ายวิดีโอ
คนดู
คนเยอะมากเลยที่ไหนติ๊กตอนไหนอ่ะตรงลานน้ำพุอ่ะหาช้อนไม่เจอด้วย น่าจะยังอยู่
ถ่ายสามคนเหรอ
พี่จะถ่ายกับบ้าน
ถามไปเชียร์ป่ะ
บายบายบาย
ไบร์ทถ่ายแล้ว
ไม่เห็น
ไหมครับไปเจอ
เอาตัวใหญ่ๆนะลูกเอาตัวใหญ่
น้องไบร์ทเจอพี่เชียร์ไหมคะ
ๆตรงไหนก็ได้ลูก ตัวใหญ่ๆไปเลย ด้านหลังเหรอ โอเคได้ กล้องหนูก็ถ่ายดีนะ ไว้
อ่า กล้องพี่มาเร็วเกมเร็วกด
อยากมีกล้องหน้าว่ะ
ไอ้บอลลี่
บายบาย
ตกใจนึกว่าได้รูปนี้
หนึ่งสอง
เปิดมาเจอ
ไปครับเมื่อกี้ในงานเจอพี่เชียร์เปล่า เจอพี่เชียร์ไหม
พี่ตั้งไว้ช็อต
เจอแล้ว เดี๋ยวไปทวง เดี๋ยวจะไปทวงนาง
ถามว่าเจอว่าถ่าย
ถ่ายก็ถ่าย
มีคน
บุ๊กถ่ายบุ๊กดีกว่า
พี่ถ่าย
เอ้า
เดี๋ยวจะส่งเดี๋ยวจะส่งคลิปนี้ไปให้นางดู เชียร์เป็นบีเอ็มอยู่ตรงนี้
วันนี้เป็น C ซี บี ค่ะ
ซี บี วันนี้เป็น ซี บี
เชียร์ไบร์ทค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ขอรูปนึง
แล้วเดี๋ยวจะเอารูปแม่ส่งไปให้นะ